เทคนิคการหุ้มห่อของเหลว คุณน้ำฝนทำธุรกิจออนไลน์ คุณปลาดูสินค้าก็สนใจสั่งซื้อ การซื้อของกลายเป็นเรื่องสะดวกและง่ายดาย คุณน้ำฝนอยู่กรุงเทพ ส่วนคุณปลาอยู่เชียงใหม่ สินค้าจึงถูกส่งไปถึงลูกค้าทางไปรษณีย์ สินค้าที่ดูเหมือนจะไม่เสียหาย แต่ขวดกลับปิดไม่สนิท ของเหลวจึงไหลออกหมด ถ้าปล่อยให้เกิดปัญหาแบบนี้ ธุรกิจคงต้องเลิกลา แต่ใจเย็นก่อนครับ เรามีเคล็ดลับดีๆในการหุ้มห่อของเหลวมาฝากครับ เท่านี้การส่งสินค้าที่เป็นของเหลวก็ส่งถึงมือผู้รับอย่างปลอดภัย ประยุกต์ใช้วัสดุอื่นที่เหมาะสมในการหุ้มห่อ หรือซื้อวัสดุได้ที่ไปรษณีย์ หุ้มห่ออย่างถูกต้องช่วยปกป้องของทุกชิ้น ไปรษณีย์ไทย เครือข่ายชีวิตและเศรษฐกิจไทย